กันว่ามันจะมีครบตามสูตรหรือเปล่านะครับแล้วก็แยกออกมาก่อนนะครับ นี่จะเป็นสายสะพายนะ เดี๋ยวผมจะแยกให้ดูนะครับ ก็เอามากองไว้ก่อนนะครับแล้วเราก็มาไล่ดูตามภาพว่าเรา จะได้ครบตามที่ แจ้งมาในตัวเครื่องหรือเปล่า นะครับเดี๋ยวผมจะลองไล่ให้ดู ออกให้หมดก่อนนะครับ หมดแล้ว นะครับรอแป๊บนึง ตัวเครื่องก็จะเป็นลักษณะนี้นะ
สำหรับดูตามรูปภาพนะครับคุณลูกค้า นะครับก็จะเป็น หัวพ่นสองทางนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะฮะหัวพ่นสองทาง นะครับอันนี้หนึ่งชิ้น นะครับผมเดี๋ยววางตรงนี้ก่อนเนาะ แล้วก็หัวทองเหลือง หัวทองเหลือง เป็นตัวนี้นะครับ หัวทองเหลืองอีกหนึ่งชิ้น นะครับแล้วก็มา หัวฝักบัว ก็จะเป็นตัวนี้นะครับหัวฝัก